อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่เกม Into The Breach เป็นเกมแนว Turn-Based Strategy Tactic นะ โอเคครับ เราจะทำการเริ่มใหม่กันนะ เออเอาใหม่ไหมโอเค โอเคมาตั้งชื่อ อ่ะเปิดไว้ก่อนก็ได้ ซึ่งผมก็ได้ลองเข้าไปเล่นแล้วนิดหนึ่งนะครับผมก็ พอจะเข้าใจระบบของเกมส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งเกมนี้ค่อนข้างที่จะยากในระดับหนึ่ง โอเคมา เปลี่ยนชื่อตัวละครเสร็จแล้วก็คงจะเริ่มกันเลยดีกว่า เอาเป็นในโหมด normal แล้วกันนะครับ โอเค เกาะยังไม่ unlock นะผมเลย เราต้องเล่นจากเกาะแรกไปก่อน ซึ่งพลังงานเรามีตอนนี้มีอยู่ห้าขีดนะครับผม tutorial ไหม ไม่แล้วกันนะ ก็นะผมถ้าตึกถ้าตึกในเกมนี้ถูกถล่มนะครับ พลังงานตรงนี้ก็จะลดลงนะครับผมในทุกๆตานะครับผม ซึ่งเราต้องกันตึกไว้ให้ได้นะครับผม มันหาเติมยากมากเลยนะครับพลังงาน ซึ่งในแต่ละ mission นะครับผม สัญลักษณ์พวกนี้นะครับผม Reactor Core นะครับสามารถใช้ในการอัปเกรดหุ่นได้นะครับผม ส่วน Grid Power นะครับผม ถ้าเราชนะผ่านด่านนั้นได้มาเราจะ สามารถเพิ่มพลังงานตรงข้างบนนี้ได้นะครับผม ส่วนดาวรู้สึกเหมือนจะใช้ในการซื้อของในเกาะนั้นนะครับ อ่า เอ๊ะด่านนี้มี Air Support ด้วย ต้องให้ตึกได้รับ damage น้อยกว่าสาม ป้องกันเครื่องกำเนิดพลังงาน โอเคครับมา เอาอันนี้แหละ Air Support อ๋อ สามารถใช้ Air Support ได้ อ่าโอเคครับ มา เราไม่สามารถยิงทะลุได้ใช่ไหมเอาไว้ตรงนี้ ตรงนี้กันโรงงานไว้ เริ่ม มา Air Support เป็นสุ่มเหรอ โอ้โห อย่างนี้ลำบาก เฮ้ย ไม่ คิดหนักอีกแล้วสินะ เอางี้เดี๋ยว ผมน่าจะเอานี้มาวางตรงนี้เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ ไม่ถ้าไว้ตรงนี้โดน air support ตายแน่ๆ ตรงนี้ก็ยิงทะลุไม่ได้ แต่ถ้าไว้ตรง นี้สามารถขัดขวางกัน เราต้องผลักไอ้นี้ออกให้จากตรงเครื่องกำเนิดพลังงานให้ได้ โดยการทำอะไรสักอย่าง เฮ้ จะว่าไปแล้ว ถ้าเรามาตรงนี้ เราไม่สามารถยิงห่างจากตรงนี้ได้แต่ว่าเราจะไม่ยิงตรงนี้เรายิงตรงนี้ผลักตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ได้ โอเค มา ผลักออก ทีนี้มันก็จะไปโจมตีตรงนี้ นี่มีเลือดอยู่สาม นี่มีเลือดอยู่ที่สอง เข้าไปแล้วทำการโจมตีตรงนี้เลยแล้วกันเพื่อจะบล็อกไม่ให้นี่สปาวออกมา อ้าวแม่งตาย ลืมไปนะหมัดมันทำ damage สองนะ ทีนี้เราก็จะยิงผลักให้มันกระเด้งขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้โดนเมือง โอเคหมด turn นั่นไง ไม่โดน ส่วนป่าที่ไฟไหม้นะมันก็จะสร้างความเสียหายกับตัว player หรือ unit ของเราเนี่ย เอาอีกแล้ว โอ้โหลำบากแย่เลย เดี๋ยวนะ ถ้าเราไม่ซัดมันเราก็จะติดอยู่ตรงนี้ ป่าเลย เราต้องเคลื่อนที่ นี้ผลักออก เออเราต้อง save สามจุดเลยนะผมตอนนี้ โรงงานเมืองและเมือง โรงงานตึกและตึกขนาดเล็ก ถ้าเอาคุ้มสุดอะผมว่าผมจะ save โรงงาน จะ save เมืองตรงนี้แล้วตรงนี้ปล่อยให้โดนโจมตีแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้เราขยับไม่ได้เนื่องจากโดน ใหญ่มันนะ เดี๋ยวนะ แหม่เลย เอาวะ ถ้าเราเหยียบมาตรงนี้ เดี๋ยวนะ ถ้า เหยียบมาตรงนี้ยิงใส่ตัวหุ่น ผลักไอ้นี่ออก ใยก็จะหลุดแล้วสามารถเคลื่อนลงมา เพื่อที่จะ ซัดอันนี้แต่มันก็จะโดนนี้อยู่ดี เอ้ยถ้าเราโดน air support แล้วเรียบร้อยแน่เลยอะ เราเสียไฟไปสองกับหนึ่ง แต่ถ้าเราเอาอันนี้ออก เราจะเสียไฟแค่หนึ่งแต่หุ่นนี้น่าจะตายทันทีงั้นเอาเป็นว่า จะทำการ อย่างนี้แล้วกัน ความเสียหายมาเพื่อสตันและ โจมตีมัน เราก็จะเสียพลังงานสองเลยนี่ อ้าวหุ่นเราพังได้ไงวะ เอ้ยไม่ดิโดนไฟไหม้เหรอ อ้าวแย่แล้ว เว้ยเลย ตรงนี้เราสามารถปล่อยให้มันโดน air strike ตายได้ ตอนนี้เราไม่สามารถยิงทะลุได้นะ ไอ้บ้าเอ้ย จะไปทางไหนก็โดนแอสไตสินะ อ่าแล้วลงไฟฟ้าตรงนี้ บ้าเอ้ยสถานการณ์แย่สุดๆไปเลย อ๋อใช่แล้วเราโดนไอ้นี่ บ้าเอ้ย ลงไปทางนี้แล้วกัน ยิงอะไรไม่ได้เลย นั่นไงแอสไตโดนทุกอย่างทีเดียวตาย แล้วเราก็เสียเมืองพลังงานเราเหลือน้อย แล้วเราก็ เอ้ย อ่าบ้าเลย งั้นถ้าเราอันนี้ยิงใส่ตรงนี้ น่าจะช่วย save ได้หลายอย่าง เราจะตีไม่โดนนะ นี่ก็ต้องยอมแทงไปก่อน มันตรงนี้ก็ จะพังเสีย ซ้ายขวาไม่ขวาโดนแอสไต เอาแล้วตรงนี้แหละ จบเทิร์น มาตาแรกก็จังหวะโคตรไม่ดีเลยนะ อ่าแอสไต save ไปทัน จริง แย่แล้ว แล้วหุ่นตัวนี้ทำไงเนี่ย ตายไปเลยนั่นเหรอ โอ้โหเปิดมาตัวเองก็ตายแล้ว เปิดมาตายตั้งแต่ตาแรกเลย อ้าว เรียบร้อยนะครับผม ไม่มีคนขับแล้วนะ เราจะใช้ยังไงวะเนี่ย ถ้าไม่มีคนขับ เงี้ยเหรอ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอถัดไป